สวัสดีครับ อันนี้เป็นอิฐ Air Flow block ของเรานะครับ อิฐ Air Flow block ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอิฐที่ประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดตั้งแต่คุณตัดสินใจในการสั่งซื้อ ประหยัดครั้งแรกก็เรื่องของปูนก่อนะครับ เพราะว่าอิฐของเราใช้กาวซีเมนต์นะครับ ในการก่อ กาวซีเมนต์ 1 กิโลนะครับ ก่อได้ 5 ตารางเมตรนะครับ อันนี้เรื่องของการประหยัด ประหยัดมากๆนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการก่อก็แค่มีค้อนยางนะครับ เนี่ยใช้เวลาทุบๆๆนะครับ เพื่อให้มันสนิทมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขวดซอสนะครับ เพื่อเราใช้เวลาหยอดกาวซีเมนต์นะครับ ระหว่างลิ่มของอิฐ เท่านี้เองนะครับ สำหรับ 1 วันนะครับ 1 คน 8 ชั่วโมงนะ เราทำสถิติมาได้ก่อได้ 40 ถึง 50 นะครับ ตารางเมตร เร็วไหมครับ ประหยัดไหมครับ อันนี้เรื่องของการประหยัดครั้งที่ 1 นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่จะโชว์ลายอิฐนะครับ ถ้าจะโชว์ลายอิฐนะครับ เราต้องหยอดกาวซีเมนต์นะครับ ตรงข้างๆที่เราจะต่อกันด้วยนะครับเนี่ยนะครับ ต้องหยอดแบบนี้นะครับ อันนี้สำหรับที่จะโชว์ลายอิฐ ก็คือไม่ต้องฉาบนะครับ ต้องหยอดแบบนี้ แต่ถ้าในกรณีที่เราต้องฉาบนะครับ เราไม่ต้องหยอดข้างๆนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องฉาบปิดนะครับ สนิทนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องของการซึมหรือว่าการสาดของน้ำของฝนนะครับ สนิทไม่เป็นกังวลเลยนะครับ สำหรับความแข็งแรงนะครับ อิฐเราเนี่ยนะครับ ก็คือทนแรงอัดมากถึง 210 KSC นะครับ อันนี้ก็คือการที่เราไปทำการวิจัยที่มหาลัยขอนแก่นมานะครับ อันนี้รับประกันได้ทนแรงอัดมากกว่าอิฐทั่วๆไปในเวลานี้นะครับ เรื่องของอนาคตการประหยัดค่าไฟนะครับ เมื่อเทียบกับอิฐทั่วไปแล้วนะครับ เราประหยัดค่าไฟนะครับ 3 ถึง 5 องศา หรือ 20 ถึง 30 เปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเทียบกับอิฐทั่วไปเราประหยัดค่าไฟมากกว่านะครับ สำหรับโรงงานตอนนี้เรามีที่ระยอง ขอนแก่น โคราช เชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็กทม.